สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพิณภาบุญก่อเกื้อรหัส หกสามสี่หกสองศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ วันนี้นะคะจะมาสอนทุกคนนะคะทำแกงจืดเต้าหู้หมูสับค่ะ ไปชมกันเลย
ใส่เสื้อตัวนี้เหรอ
เต้าหู้ค่ะ สวัสดีค่ะ พาบุญก่อเกื้อนะคะและ สับค่ะ ไปชมกันเลย
ทำทำอะไรอ่ะ
วางของ
ยิ้มหน่อย